สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ติดตามทาง YouTube ทุกท่านนะคะ สวัสดีเพื่อนทางเฟซเนาะ ช่อง YouTube ช่องวดี ชาแนล ค่ะ วันนี้ ก็จะต้องไปส่งลูกนิดหน่อย โอเคนะคะ เดี๋ยวคุยกันต่อ นี่มาส่งลูกชายค่ะ ส่งลูกชายขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว นี่เราก็กำลังจะกลับบ้าน เดี๋ยวขับรถไปด้วยคุยไปด้วยเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องดูนิดนึง อันตรายอยู่ รถเยอะค่ะ รถเยอะ คนกำลังจะกลับกรุงเทพกันนะ เขาก็จะเลี่ยงจากสายเอเชียมาสายใน บ้านเราเป็นสายขนานสายเอเชียค่ะ คนละฝั่งแม่น้ำนะ สายเอเชียอยู่อีกฝั่งหนึ่งเลย แล้วก็บ้านเราเป็นอีกฝั่งหนึ่งที่มีถนนซึ่งขึ้นเหนือได้เหมือนกัน เป็นถนนสายสิงห์บุรีอ่างทองเขาเรียกนะ ถ้าช่วงนี้เป็นสิงห์บุรีอ่างทอง แต่ถ้า ถ้าเลยไปแล้วก็มันจะผ่านไปนะคะ ไปชัยนาท ไปอุทัยนครสวรรค์อะไรนะคะ ไปได้หมด ทางนี้ก็ขึ้นเหนือได้ ก็คืออาจจะไปเลาะไปเรื่อยๆ หรือว่าบรรจบกับสายเอเชีย อันนี้ไม่ทราบ อันนี้ไม่ทราบจริงๆ เลยบ้านไปปุ๊บไม่ทราบทันที ไฟไปแล้วค่ะ ติดไฟแดงสิงห์บุรี ติดตัวเมืองสิงห์บุรี วันนี้ไม่ว่างฟัง YouTube เลยค่ะ ไม่ว่างเลย มีฟังได้แวบๆ เพราะว่ายุ่ง ยุ่งเกี่ยวกับ เก็บบ้านทำบ้านอะไรนะคะ ล้างรถ รถลูกเอาไปปีใหม่มา โอ้โห มอมมาก นี่นะคะ ถ้าอีกฝั่งหนึ่งจะเห็นนะ มีรถติดนะคะ สายในก็ติด เพราะก็หนีมาจากสายเอเชีย ก็เริ่มจะติด ถ้าในเมืองติดไฟแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปกติไม่มีติดอย่างนี้แล้วค่ะ ถ้าไม่ใช่เทศกาลนะ รถเยอะมากค่ะ รถเอ่อเข้าเข้าเมืองเยอะมาก เข้ากรุงเทพอ่ะ รถขาเข้าอ่ะ เยอะ ขาออกไม่ค่อยมีแล้วค่ะ ขาเข้าแน่น แต่แน่นยังเคลื่อนไหวได้ ยังวิ่งได้อย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็หนาตา หนาตากับวันปกติมากอะค่ะ ก็ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยโดยสวัสดิภาพนะคะ ตัวเราเองด้วย ลูกด้วย ทุกคนค่ะ ยูทูบเบอร์ทุกท่านนะคะ ที่ออกไปเที่ยวพบปะสังสรรค์กับที่บ้านเนาะ กลับเดินทางไปกลับสวัสดิภาพนะคะ ทุกท่านเลยนะ ยูทูบเบอร์ เรารอฟัง เรารอฟังความเข้มข้นอยู่นะ ปีนี้ต้องมาพร้อมความเข้มข้นนะ เรื่องส่วนตัวละวะละไว้ในฐานเข้าใจ เอาไปไว้หลังไมค์กันเนาะ ฉะกันให้เต็มที่ เออ ใครกลั่นแกล้งใคร ใครแฉใคร แล้วถ้ามันไม่เป็นจริงก็เล่นกันไป ถ้าเป็นจริงนี่ก็เงียบๆไว้ให้เขาด่าไป <laughs> จริงไหมล่ะถ้าผิดจริงก็ต้องยอมให้เขาด่าไม่ใช่หลบเลี่ยง ใต้โคลนก็ยังมุดไปอ่ะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ไงคะ มันก็ต้องหลบเลี่ยงให้รู้ ก็คือถ้าผิดจริงมันต้องยอมให้คนด่าเออถ้าเราผิดจริงเขาด่าไปเถอะก็ด่าไป ไม่ใช่ว่าผิดแต่กูยันจะให้ถูก ไงกูก็จะถูก กูไม่ผิดกูผิดไม่ได้กูยอมไม่ได้อะไรเงี้ยมันขายหน้าอะไรเงี้ยไอ้ขบวนการที่ต้มตุ๋นนะคะขบวนการที่ใช้เอ่อ ใช้เอาเอ่อความศรัทธาของ เอฟ ซี แล้วก็ไปหลอกทำบุญทำอะไรเงี้ยนะคะขบวนการอย่างนั้นน่ะ เชื่อเถอะค่ะเดี๋ยวเวรกรรมก็จัดสรร เดี๋ยวเวรกรรมจัดสรรเองค่ะไม่ทางครอบครัวก็ทางอะไรเขาจะต้องลงโทษจนได้ล่ะค่ะ พวกที่หลอกลวงประชาชนเนาะอืมจริงๆ กรรมมีค่ะ กรรมเดี๋ยวนี้ไวซะด้วยสิไม่ช้านะจะบอกให้ แต่ข่าวนี้ก็อาจจะช้าเล็กน้อย ข่าวที่บ้านสี่กอเนาะข่าวน้องเสียชีวิตบนเขา ก็ไม่ช้านะแต่ก็ช้าเหมือนกันสามปี เพราะว่ามีนี่ค่ะยูทูบเบอร์เนี่ย การขวางคดีอยู่เหมือนกัน มันพยายามทำ คือเดี๋ยวนี้นะคะยูทูบเบอร์รอบตัว รอบตัวพระเจ้าประคุณนั่นนะนะ มีแต่พวก ไม่รู้สิ ฟังเขาพูดก็จะรู้คุณจะรู้ว่าเขาเขาใช้อะไรพูด เออเขาใช้ปากพูดแต่เขาใช้อะไรคิดก่อนที่พูดออกมาทางปาก คุณจะรู้เลยนะ ระดับไหนแค่ไหนความคิดแค่ไหน ความคิดความอ่านแค่ไหนการที่จะมาแก้ตัวให้ ทูลหัวของตัวเองให้ ปลอดโรคปลอดภัยปลอด คดีเนี่ย อะไรโดนใต้น้ำไปก็จะให้เขาบริสุทธิ์เนาะเออไปแบบหน้าด้านๆน่ะด้านมากเลยนะขอบอก พวกคุณน่ะหน้าด้านมากพวกสาวกที่อยู่รอบกายน่ะ หน้าด้านงี่เง่า พูดจาออกมาแบบรู้เลยอะว่าแค่ไหนอะไรยังไงนะ เราก็รู้อยู่เนี่ยว่าแค่ไหนเราก็ไม่อยากบูลลี่ไม่อยากจะดูถูกหรอกจริงๆแต่ว่า ควรมันอย่างว่ามันไม่ออกมารบ มันก็ไม่ได้ใจหัวหน้ามัน เจ้านายมันมันก็ไม่ได้ใจเจ้านายมันมันก็ต้องออกมาเห่ากันบ้องแบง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  ปกป้องออกมาด่าเพื่อปกป้องจากคนที่ไม่เคยด่ากับใครก็ต้องออกมาด่าเพื่อปกป้องปกป้องเจ้านายอืม เป็นกันไปเนาะ ทุเรศอ่ะออกมาแล้วทุเรศทันทีเลยไอ้พวกยูทูบเบอร์ข้างกาย ที่พวกยูทูบเบอร์ ต่างๆเขายูทูบเบอร์อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย ฝ่ายเราเนี่ยเขาจะเรียกพวกนี้ว่าพวกเลียมั่งพวกข้างไข่พวกข้างอะไรต่ออะไร เออ ตอนนี้เราก็รอเราฟัง YouTube ค่ะความสะใจที่ YouTube เขาจะพูดให้เราฟังยูทูบเบอร์ของฝ่ายฝ่ายเอ่อ ฝ่ายทางผู้สูญเสียแต่ว่าเขาก็เป็นยูทูบเบอร์อิสระอะไรนะคะไม่ว่าเขาไม่ได้สนใจเขาสงสารเออแม่ที่สูญเสียแต่ว่าตอนนี้เขากลายเป็นว่าเขา เขาก็ต้องการเหมือนเหมือนเรานะคะเป็น เอฟ ซี พลังเงียบที่ต้องการ รู้ ว่ามันจะจบยังไงก็เลยต้องฟังยูทูบเบอร์เขาวิจารณ์ข่าวกันไปเรื่อยๆเราก็จะรู้ความเคลื่อนไหวของ ของไอ้ไอ้ไอ้หัวหน้า หัวหน้าโจรเนี่ย เออเราก็รู้ความเคลื่อนไหวนู่นนี่นี่นั่นบางทีก็จะแวบไปดูช่องที่มันแบบไม่รู้ไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวน่ะบางทีถ่ายอะไรมาแบบ เฮ้ยไม่ควรถ่ายมานะแต่ก็เออเนี่ยเนี่ยส่วนใหญ่ค่ะพวกวิจารณ์ข่าวพวกยูทูบเบอร์เขาก็จะเอาจุดตรงนี้แหละค่ะจุดเขาก็จะตามดูนะคาดว่าเขาจะต้องตามดูไอ้ยูทูบเบอร์ ที่อยู่รอบตัวเจ้านายมัน อืม แล้วก็มันจะหลุดภาพบ้างหลุดคำพูดบ้าง มาเนาะบางทีก็หลุด ออกมา เขาก็ตะครุบเลยดูดเลย <laughs> จริงๆอ่ะ ไอ้เจ้านายมันอ่ะตายเพราะคนรอบตัวทั้งนั้นเลยจริงๆนะคะ ตายเพราะคนรอบตัวค่ะ ไม่รอดหรอก จริงๆเขาอ่ะไอ้ เรียกเขาเขาดีเกินไปไหม ไอ้ไอ้เจ้านายเนี่ย มันเดือดร้อนเพราะไอ้ ไอ้หมู ไอ้หมูอวกาศ อืมตัวนี้ได้ทำเดือดร้อนมาตลอดเลย จริงๆแล้วอ่ะถ้าตามข่าวมาตลอดอ่ะตาม YouTube มันบ้างอะไรบ้างเนี่ยจะรู้ว่า มันกะมันจะถีบหัวส่งไปตั้งแต่ว่ามีข่าวคราวการหลอกลวงเรื่องแชร์น่ะมันเหน็บแนมมันกัดแล้วนะมันกะจะถีบหัวส่งนะ มันกะจะถีบหัวส่งเขาแต่เผอิญเขาอะ เผอิญเขาด้านกว่า มันก็ทนถูลู่ถูกังจะเข้าจะเข้าที่ใหม่เขาไม่ได้ตายอ่ะแต่ยอมอ่าเสียสละเงินนู่นนี่นี่นั่นนั่นนี่ก็เข้าไปได้อีกด้านเข้าไปจนได้อ่ะตอนนั้นช่วงนั้นบอกตรงว่ามันเครียดเลยนะ หมูอวกาศเครียดมากจะเข้าไม่ได้เพราะว่าที่ใหม่เขา จะเข้าสุสานใหม่ไม่ได้ สุสานเก่าเขาย้ายแล้วเข้าสุสานใหม่ไม่ได้เออเครียดเลยนะตอนนั้นคาดว่า อวกาศเครียด หมูอวกาศเครียดมาก ตอนหลังก็ด้าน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 ให้เงินให้เงินให้เงินจนเข้าไปได้อีก แต่เขาก็ไม่วางใจแล้วค่ะเขาก็คิดว่าเขา ไอ้หัวหน้ามันไม่ได้วางใจหรอกมันไม่เชื่อใจเลยแหละแต่ว่าตอนนี้เอาไว้ใช้ คาดว่านะเอาไว้ใช้ คือมันต้องมีจะว่าไปหมามันต้องมีไว้มีหมาไว้ป้องกันมันไว้คอยกัดคอยฉะปะดะแทนมันเพราะตอนนี้ทุกอย่างอ่ะ เออ ไอ้ผู้หญิง มอกค่า <laughs> ผู้หญิงอย่างอย่างเขาเคยนะเจ้านี่คือการถ่ายถึงอ่ะ อย่าง ช่องมุนีชาแนลหรือว่าลาเต้ตอนนั้นเขาก็อยู่เป็นเป็นหน่วยหน้าน่ะ ฉะปะดะ สะดุดอีกแล้วเบื่อหน่ายมาก <laughs> เออมุนีกับอ่ายมทูตชาแนลตอนนั้นเนาะเขาก็หน่วยฉะปะดะให้ไอ้ ไอ้เจ้านายคนนี้ ตอนนี้เขาออกมาหมดแล้วเขาดวงตาเห็นธรรมกันหมดแล้วอะเราอภัยนะเรารู้สึกว่าแมนอะคุณแมนคุณวูแมนมาก แมนแมนดี ออกมาแล้วก็รู้สึกผิดชอบชั่วดีเขาก็รู้สึกผิดอะไรเงี้ยโอเค คือหลงไปหลงผิดพลาดไปที่ไปช่วยคนผิดก็โอเค คือทุกคนต้องมีผิดพลาดอะเราให้อภัยหมดนะ เราฟังได้หมดตอนนี้เราฟังได้หมดทุกช่องในช่องที่เคยด่าทำผู้สูญเสียอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่เขากลับใจแล้วแล้วเขามาเนี่ย เป็นบทเรียนค่ะคนเราเนาะจะหลงจะอะไรนี่มันไม่เข้ากับใคร ตอนนี้ อ่ะเลิกคุยเรื่องนั้นก่อนเนาะมาคุยเรื่องส่วนตัว ตอนนี้ก็มาจอดอ่าจอดรถอยู่ ข้างๆรั้วโรงเรียนมัธยมนู่นนะคะจะเห็นไหม เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนแปลงไปเยอะค่ะเป็นอาคารอะไร เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ก็มี อาคารไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงมากแต่มีเพิ่มเติมบ้างเล็กน้อย หลังจากน้ำท่วมหนักนะคะ เห็นต้นยางไหมคะต้นยางใหญ่น่ะใหญ่มากค่ะสามสี่คนโอบอ่ะ มีมาก่อนหน้าที่เราจะเข้าโรงเรียนอีกนะ <laughs> นี่ค่ะจะบอกว่า เดี๋ยวจะมากิน ไอศครีมคุณลุงคนนี้นะขายตั้งแต่เราเรียนอยู่มัธยมมาเด็กๆอ่ะเล็กๆเลยอ่ะมัธยมกี่ปีก็กินของแกมาจนเรามาอายุ ยี่สิบห้า <laughs> ยังได้กินอยู่เลยอ่ะแกแข็งแรงมากเลยนะ แบบว่าลุงปีใหม่ขอให้ลุงอายุยืนยาวไปมากๆเลยนะคะจะได้กินไอติมลุงต่อไป นี่ค่ะเป็นไอติมกะทิ ชอบมาก คือไม่รู้สิ ก็หวานมันดีอ่ะแกทำแบบว่าไม่ไม่ไม่ห่วงมะพร้าว ก็จะหวานมันดีแล้วใส่ถั่วเยอะแยะเลยเห็นปะคะ เนี่ยยี่สิบบาท แก้วเบ้อเริ่มเลย เดี๋ยวจะกินกินโชว์เหรอคุยด้วยกินด้วยได้ไหมขออนุญาตนะ ก็คุยเรื่อง YouTube นั่นแหละ ปีนี้ขอสะใจหน่อยนะจ๊ะ ขอเน้นๆเรื่องเรื่องเกี่ยวกับสี่กอเลยค่ะ ตัวร้ายตัวดีของสี่กออะไรอย่างเงี้ยค่ะ วิจารณ์กันได้ทะเลาะกันได้ จะทะเลาะแบบพูดดีทะเลาะแบบไพร่แบบสถุนอะไรฟังได้หมดค่ะ แต่ขอให้เกี่ยวกับสี่กอ ขอให้เป็นปัญหาเกี่ยวกับสี่กอ ไม่ใช่ว่าปัญหาอุ้ยนั่นเคยเป็นอันนี้ไอ้นู่นนี่นั่นไม่อยากรู้ ไม่มีใครเขาอยากรู้บอกตรง แต่เขาจำเป็นต้องฟัง เพราะว่า เออ ก็ว่างๆ แล้วก็อยากจะตามเรื่องข่าวนี้ด้วย ก็ต้องฟังพวกคุณล่ะ เออ แต่ก็เขาหลีกเลี่ยงได้ ใครซ้ำแล้วซ้ำอีก พูดอะไรพูดอีก ก็เลี่ยงไปฟังช่องอื่นเนาะ เราก็ใช้วิธีอย่างนั้นนะคะ เพราะเราเองน่ะ เป็นคนตามข่าวทุกทุกเม็ด ก็คือรู้เห็นพฤติกรรมของไอ้เจ้านาย เจ้านาย เจ้านายแห่งสุสานใหม่ <laughs> เออ รู้ รู้จากช่องวาไรตี้ที่เขาเสนอรายงานนะ เขาแบบยกเว้นฉี่กับอึในห้องน้ำเท่านั้นนะ ตอนนั้นเขารายงานอ่ะ เกี่ยวกับผู้ชายคนนี้ เกี่ยวไอ้เจ้านาย เจ้านายสุสานใหม่เนี่ย เออ คือเราดูมาตลอด เพราะฉะนั้นเราจะรู้ประโยคนี้ ไดอะล็อกนี้ พูดไหม พูดยังไง พูดจริงไหม แต่ว่าเราก็ไม่สามารถจะยืนยันได้ว่าวันที่เท่าไหร่นะ แต่เราฟังมาหมด แล้วพอช่องนี้ก็ทำละเอียดจริงๆ ละเอียดยิบมากอะขอบอก สุดยอด ถึงบอกว่าเหมาะสมกับการที่จะไปทำละครอะ <laughs> ทำซีรีส์ เออ ซีรีส์ ทำข่าวให้เป็นซีรีส์ได้อะเก่งนะ ฉันยอมรับเธอ เดี๋ยวนี้ย้ายช่องแล้ว ย้ายไปอยู่ไหนไม่รู้ <laughs> ปีหกหก เธอไม่อยู่ซะแล้ว <laughs> เธอไปเก่งช่อง เธอจะไปใช้ความเก่งเธอที่ช่องไหนอ่ะ ฉันอยากจะรู้จัง อดีต ช่องอดีตที่ทำงานดิฉันเปล่าอ่ะ แต่เขาก็มีคน คนเก่งอยู่แล้วนะ แต่ว่าหรือจะเอาไปแนวเวอร์ชั่นใหม่หนุ่มๆ เอาไปผสมผสานกับผู้ใหญ่ที่อยู่นั่น เอ๊ะ แต่เขาบอกว่าช่องแถว แถวอะไรนะฮะ เส้นเกษตรตัดใหม่อะไรเหรอ ก็ไม่รู้เนาะ เธอไปช่องไหนฉันก็จะดูเธอนะ ถ้าเธอไปวิจารณ์ข่าว ตอนแรกอ่ะฉันก็แบบ เฮ้ย อะไรวะ วาไรตี้มากเลย แต่จะว่าไปฟังละเอียดดีนะ พอคิด โอ๊ย ฆาตกรรมก็โอ้โห มีดนู่นนั่นนี่นั่นนี่ โอ้ สืบ สายสืบยิ่งกว่าตำรวจอ่ะ ช่องนี้บอกตรง เป็นสายสืบยิ่งกว่าตำรวจ <laughs> รายละเอียดเยอะ อันนี้ก็ขอให้เอ่อ YouTube ทุกท่านเดินทางปลอดภัยนะคะ ถ้าต้องเดินทางเนาะ ก็ขอให้ทุกท่านปลอดภัย กลับถึงบ้านก็ทำมาค้าขายหรือว่าทำรับราชการหรือเอกชนอะไรก็ขอให้ร่ำรวยเงินทองเนาะ ปีใหม่แล้วเราก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเรา คิดว่าซะอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวก็ดีค่ะ อะไรมันก็ต้องดีขึ้นได้สิ มันจะร้ายทั้งชีวิตเป็นไปไม่ได้ มันต้องมีสลับดีบ้างชีวิตคนอ่ะ มันไม่ร้ายตลอดหรอกค่ะ คนเราต่ำมาตลอดอ่ะ สักวันหนึ่งเราต้องผงาดได้ จริงไหมคะ เดี๋ยวพอเราหมดกรรมบุญเราก็มาให้เราได้ใช้บ้างเนาะ <laughs> ร่างกายนี้ เอส แอล อี กระดูกทับเส้นประสาท ไมเกรน ไขมันในเส้นเลือด แต่ตอนนี้ไขมันดีมากแล้ว เลยต้องหาไขมันเพิ่มค่ะ ขอโทษ หนังไก่ทอดค่ะ อย่างอร่อยอร่อยของร้านเจ้านี้อร่อยมาก เขาจะทำสกัดมันออกอะ เพิ่มไขมันค่ะ เขาบอกไขมันลด เพิ่มซะหน่อย ไขมันเหลือร้อยสามสิบห้าเองอะค่ะ มันก็ลดเยอะนะ ก็เลยเพิ่มซะหน่อย เพราะเราก็ไม่ค่อยได้กินอาหารเนาะ กินข้าวแค่สองสามคำ กินแค่เป็นนำยานะคะ เราก็ไม่ได้กินอะไรมากมาย มันเหมือนจะว่าไปก็ขาดสารอาหารด้วยป่ะคะ ไม่ค่อยได้กินอะไร กินข้าวเช้าอ่ะแม่ทำกับอะไรหรือกับเหลือไว้ตั้งแต่เย็นอะไร กินอะไรก็ได้ น้ำปลาก็ได้ พูดถึงนะ กินแค่จะกินแค่นำอาหารค่ะ ไม่อยากกิน ก็เป็นโรคตั้งแต่เป็นโควิดมาก็เบื่ออาหารมาเลยค่ะ ผอม ผอมลงไปสิบกิโลอ่ะ เออ ก็พอเป็น เอส แอล อี โรคแพ้ภูมิตัวเองอ่ะ เสร็จแล้วก็มาเป็นโควิด แพ้ภูมิตัวเองแล้วมาเจอโควิด เราต้องกินยากดภูมิทุกวันอยู่แล้ว เจอโควิดแป๊บเดียวอ่ะ พ่อพาเข้ามาก็จบ หลังจากเป็นโควิดนะ โควิดเป็นโควิดไม่กินข้าวเลย กินข้าวต้มคำสองคำ แล้วก็กินยาฟาวิอะไรใช่ไหมคะ ยาของโควิดเขาน่ะ ต้องกิน กินสองทุ่มมากินแปดโมงเช้าอ่ะ ห้าวันหรือเจ็ดวันลืมแหละ ห้าวันมั้ง อืม รู้สึก ลืมแล้วจำไม่ได้แล้ว ปลาทองมากเลยสมองเดี๋ยวนี้ไม่ได้แกล้งนะคะ ลืมง่ายมากอ่ะ เออ ยิ่งเขายิ่งไม่สูง เขาเพิ่งยี่สิบห้าเอง โอเค แม่ ความแก่นี่มันเจ็บปวดเนาะ ก็เคยสาวมา ก็เพิ่งเคยแก่ครั้งแรกเนี่ยก็เลยคิดมากไปหน่อย ผมผมจะยอมให้งอกก็ไม่ได้เลย ก็เพิ่งยี่สิบห้าเนาะ คนเรามันเพิ่งยี่สิบห้า จะงอกได้ไง ขอให้ทุกคนรักกันนะคะ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน ขออวยพรให้ทุกคนในสากลโลกนี้จงมีความสุข พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บกันทุกคนเลยเนาะ และขออวยพรให้ลูกชายน้อยๆของแม่ รู้แจ้งเห็นธรรม ขอให้มีแต่กัลยาณมิตรเข้ามาในชีวิตลูกชายนะจ๊ะ ขอให้ลูกเป็นผู้ใหญ่ที่คิด คิดก่อนทำ และขอให้มีความละเอียดละออรอบคอบ มีสติสัมปชัญญะในการทำงาน และชีวิตประจำวัน ขอให้ลูกโตเป็นผู้ใหญ่สักทีนะลูกเนาะ มันเลยวัยรุ่นแล้วแหละ ชีวิตน่ะ ต่อไปก็ต้องเตรียมตัวเป็นสามีและเป็นพ่อของลูกแล้ว อนาคตข้างหน้าเนาะ นี่ก็เพิ่งยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ก็อย่าเพิ่งเลย อย่าเพิ่งหาเลย อย่าเพิ่งหาห่วงเลยแม่จะบอกให้ เจ้าจะไม่ได้เที่ยวอย่างทุกวันนี้เลยนะว่าปีใหม่ได้ออกได้ออกเธอจะไม่ได้เที่ยวไหนนะถ้าเธอมีลูก เธอมีเมีย มีเมียมีลูกเหมือนกันแหละ มีเมียนี่ถ้าเจอเมียไม่ดีเธอก็ไม่ได้กลับหาแม่ตัวเองนะ เธอก็ต้องไปบ้านแม่เมียแม่ยายพ่อตา แต่ถ้าเมียดีอ่ะใจกว้างหน่อยก็โอเค แบ่งกันกลับแล้วกันเธอไปดูแม่เธอฉันไปดูแลแม่ฉัน เพราะว่า อีกหน่อย ถ้าแม่อายุยืนยาวตามอายุขัยแม่จะอยู่คนเดียวตายายก็จะไม่อยู่กับแม่แล้วตอนนี้แม่จะอยู่คนเดียว ถ้าลูกไม่มาดูแลแม่ แม่ก็เป็นอีแก่ที่อยู่บ้านคนเดียว ต้องเอาปืนมาให้แม่กระบอกหนึ่งนะเพราะแม่จะยิงแหลก ปืนจุดสามแปดก็ปิ๋วไปแล้วของตาปิ๋วไปแล้วที่เคยยิงเล่นน่ะปีใหม่ยิงโหยิงมันเลยอ่ะยิงขึ้นฟ้าดีตำรวจไม่จับเปิดบ้านเราอยู่กลางทุ่งนาค่ะไม่ได้ที่ชุมชนก็เลยว่า ไม่น่าจะเกิดเหตุอะไรเงี้ยเขาก็คิดเขาก็คิดว่าเสียงประทัดเสียงพลุเนาะที่จริงเสียงปืนจุดสามแปดเรา รัวสลุดเลยเจ็ดนัด สนุกมาก ตอนแรกเป็นลูกซองโอ้โหนิ้วฉีกเลยนะมันถีบอะลูกซองอะ สมัยก่อนค่ะพ่อเขามีลูกซองแล้วตอนหลังเขาก็ขายแล้วเขาก็เปลี่ยนเป็นจุดสามแปดอ่ามาเรื่องนี้ได้ไงก็ไม่รู้ ยิงสนุกเลยค่ะจุดสามแปดมันไม่ถีบเนาะยิงสนุกมือเลย อ่าเป็น กี่ลูกก็ไม่รู้จำไม่ได้ละลูกปืน เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วกำลังให้ลูกชายหาปืนให้สักกระบอกหนึ่งอนาคตเกิดอยู่บ้านคนเดียวเนาะ ใครมาก็ยิงแหลกเลยอ่ะบุกเข้ารั้วฉันฉันยิงให้สอยให้ร่วงเลยอะไรอย่างเงี้ย ขาโหดค่ะขาโหดจริงๆอ่ะ โหดจริงนะไม่ได้โหดเล่นๆนะ <laughs> สายขาโหดจริงๆโอเคเดี๋ยวจะไปฟังยูทูบเบอร์แล้วค่ะนี่ทำคลิปเสร็จก็จะไล่ฟังเนี่ยน่าจะมีเวลากลับมาทำ ทำ YouTube ให้เราฟังแล้วเนาะวันนี้ก็วันที่สองแล้ว ตอนนี้ก็เดินทางกลับกันอ่ะถ้าพวกยูทูบเบอร์ที่กลับต่างจังหวัดเนาะที่ไปบ้านต่างจังหวัดแต่ยูทูบเบอร์ที่อยู่กับที่อ่ะกรุณาทำคลิปออกมาให้ดูด้วย <laughs> ขอบพระคุณยูทูบเบอร์ทุกท่านนะคะที่ทำเทปให้ เอฟ ซี คนนี้ เอฟ ซี คนนี้ก็ เอฟ ซี ที่มีช่อง YouTube เป็นของตัวเองเหมือนกัน ก็คอนเซปต์ช่องทำคลิปอ่ะทำแล้วมีความสุขทำแล้วสบายใจ อนาคตจะได้เป็นมีผู้ติดตาม มันยากให้ติดตามเองอย่างเงี้ยยากถ้าไม่มีประเด็นหรือว่ามีคนเขาขายคนมาเงี้ยเราไม่รู้ว่านโยบายเขามีไหมขายคนมาสักพันหนึ่งซื้อเท่าไหร่อะไรเงี้ยไม่รู้มีหรือเปล่าเราก็ไม่รู้อ่ะ เออเขามีการจำหน่ายอย่างนี้กันหรือเปล่าก็ไม่รู้ช่อง YouTube นะคะว่าสั่ง เอฟ ซี ไปเลยพันหนึ่งให้เขาได้แล้วก็ให้เขาทำชั่วโมงเองอะไรอย่างเงี้ย เราไม่รู้เขามีระบบป่ะ แต่ไม่รู้อะทำแค่นี้ก็มีความสุขแล้วค่ะได้ยิ้มได้หัวเราะกับกับทางบ้านเนาะ โอเคนะคะคงไม่ได้กินไอติมโชว์แล้วไอติมละลายแล้วเดี๋ยวขอตัวกินไอติม นี่ไอติมค่ะเด็กๆไอไอศครีมเนี่ยค่ะนี่ไอติมไอติม ไอศครีมกับหนังไก่นี่นั่งอยู่ลำลึก ลำลึก ความหลัง ที่รั้วอินบุรีเด็กๆน้อยวิ่งกันต้องแดงต้องแดงโอ้ยหอบมากวิ่งรอบสนามน่ะ สนามข้างนอกนะคะ <laughs> เป็นสนามฟุตบอลเนี่ยโอ้โห พละค่ะ เกือบ เกือบใจจะขาดตายอ่ะวิ่ง <laughs> รอบสนามฟุตบอล กี่รอบไม่รู้จำไม่ได้แล้วสอบอ่ะเกือบตาย โอเคค่ะขอพระคุ้มครองทุกท่านนะคะให้ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บขอให้ทุกคนมีความสุขครอบครัวทุกคนมีความอบอุ่นและมีความสุขกันนะคะโอเคนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย